สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เอาใจสายมูโดยเฉพาะเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีคำถามนะคะหลั่งไหลเข้ามาใน DM เยอะมากว่าเนียบอะชอบมูอะไร ชอบไหว้อะไรทำอะไรแล้วปังทำอะไรแล้วขายดีนะคะ เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะคะ เนียบก็เพิ่งไปไหว้ท่านมาเหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาส่งต่อเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะคะเผื่อว่าใครนะคะอยากจะไปทำบุญที่เดียวกัน หรือว่าอยากจะไปมูเหมือนกันนะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ คลิปนี้บอกแบบหมดเปลือกไม่มีอุบแน่ๆนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ตามมาดูกันได้เลยทุกคน ถ้าคนที่ติดตาม IG เนียบนะคะ จะรู้ว่าเนียบชอบไปไหว้หลวงพ่อโสธรมากนำไข่ไปถวายนี่คือแบบหลายพันฟองก็มีมาแล้วนะคะ อยากจะเล่าเรื่องราวว่าทำไมถึงไปใครแนะนำแล้วไปไหว้เราได้อะไรนะคะ อยากจะเล่าให้เป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอนจริงจังมากกว่าที่จะแบบว่าเล่าสั้นๆนะคะ เพราะไม่อยากให้ความหมายเนี่ยมันเปลี่ยนหรือว่าเจตนารมณ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะ ต้องบอกว่าเริ่มมาตั้งแต่เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ มีเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตที่เนี่ยปะเหมือนแบบสอบตกแบบสอบไม่ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เลี้ยงเนี่ยก็คือพี่แหววนะคะ แนะนำบอกว่าไปไหว้หลวงพ่อโสธรสิเพราะว่าบางคนแบบว่าไปขอหวยขออะไรแล้วแบบท่านช่วยตลอดเลยเนี่ยก็เลยอ่ะไปขับรถไปค่ะ ไปไหว้วัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรานะคะ ตอนนั้นที่ไปจำได้ว่าวัดที่ถวายไข่อะยังดูแบบเก่าๆโทรมๆยังไม่แบบไม่สวยงามเหมือนปัจจุบันแล้วก็ไปไหว้แล้วก็บนว่าแบบถ้าสอบผ่านจะนำไข่มาถวายจำไม่ได้ว่ากี่ฟอง สุดท้ายทุกคนปรากฏว่าสอบผ่านจ้าสอบผ่านแบบงงๆมาก มันไม่ใช่สอบผ่านหรอกมันเป็นเรื่องของรายงานเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบเราไม่เชื่อว่าแบบเราจะผ่านจริงๆอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ผ่านมันมาได้นะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยหลวงพ่อน่าจะรักเราแหละเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีการไปไหว้ขอหลวงพ่อหลายครั้งก็คือไม่คิดว่าแบบมันจะเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยอย่างเรื่องเนี่ยเคยไปมูเตลูมาว่าขอให้ได้แบบแต่งงานกับพี่หลุยนะขอให้ได้สามีอะไรเงี้ยแล้วก็จะเอาไข่ไปถวาย ซึ่งตัวเนบเองอะไม่เชื่อเลยนะว่าจะได้แต่งงานจริงๆเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วเองเช่นเดียวกันณวันนั้นน่ะเรายังรู้สึกว่าแบบเราจะได้แต่งงานอายุเท่านี้จริงๆหรอแล้วพี่หลุยเนี่ยเขาอยู่อังกฤษใช่ไหมคะยังไม่ได้มี plan อะไรเลยที่แบบจะบินกลับมาประเทศไทยเป็นเรื่องที่ยากมากที่เขาจะ move กลับมาด้วยความที่เขาอยู่ที่นั่นอ่ะ7 ปีแล้วแล้วก็มีร้านอาหารมีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะแต่งงานเราได้อยู่ด้วยกันคือเราจะต้อง move ไปอยู่ประเทศอังกฤษซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็แอบเคยคิดแต่ว่าคิดว่าไม่น่าหรอกเพราะว่าครอบครัวเราอยู่ที่นี่เรามีธุรกิจเรามีเพื่อนที่นี่แต่สุดท้ายก็ด้วยทุกอย่างมันแบบดลบันดาลอาจจะหลวงพ่อช่วยด้วยแล้วก็ความบังเอิญหลายๆอย่างจับพลัดจับผลูนะคะทำให้พอมีโควิดปั๊บพี่หลุยส์ก็เลยเกิดความแบบเปลี่ยนใจอยู่อังกฤษต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจที่นู่นก็ไม่ดีร้านอาหารก็โดนกระทบอังกฤษก็จะสั่งล็อกดาวน์อย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะย้ายกลับมาอยู่ประเทศไทยพอจะกลับมาย้ายอยู่ที่เนี่ยเราก็เลยเริ่มทำธุรกิจด้วยกันเราก็เลยเริ่มพูดคุยกันเรื่องแต่งงานเราก็เลยต้องเอาไข่ไปถวายเพราะว่าใช่ค่ะดิฉันกำลังจะได้แต่งงานหลังจากที่บนหลวงพ่อไปได้แค่1 ปี ณวันที่บนคือไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้จะได้แต่งงานเร็วขนาดนี้และกับคนคนนี้ก็แบบ หลวงพ่อรักอะคือหลวงพ่อก็แบบมอบมงก็คือเรียกได้ว่าชีวิตเนี้ยแบบผ่านการมูเตลูกับหลวงพ่อเนี่ยหลายต่อหลายครั้งหลายครั้งจนนับไม่ถ้วนบางทีลืมนะเวลาจะไปบนอะไรอะเนี่ยจะเขียนไว้เลยว่ารอบเนี้ยบนแล้วอะจะถวายไข่กี่ฟองเพราะว่ามันซีเรียสมากนะคือเคยมีครั้งที่เนี่ยจำไม่ได้หรือลืมเนี่ยก็จะถวายเกินแล้วก็ถวายทุกอย่างที่มีให้มัน make sure ว่าเราแบบครอบคลุมจริงๆเพราะเราก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์ที่เราไปบนท่านเราไม่ทำการถวายคืนเนี่ยแนะนำเลยว่าถ้าใครไปบนนะคะจดให้ละเอียดว่าบนอะไรและบนไข่กี่ฟองเพื่อป้องกันเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วกระทบกับเราในอนาคตนะคะย้อนกลับมาคือตอนนั้นน่ะจะเปิดร้านเลเล่แล้วก็ยังไม่รู้เป้าหมายในชีวิตเลยว่าจะขายได้เท่าไหร่ขายได้ยังไงจะมีลูกค้าไหมคือตอนนั้นเป็นช่วงที่เราเริ่มทำ branding กันแล้วแล้วก็เริ่มจะเปิดหน้าร้านแบบจริงจังหลังจากที่เราขายออนไลน์กันมาได้สักประมาณ1ปีช่วงโควิดก็เลยทำการไปหาหลวงพ่อแล้วก็ไปบนขอหลวงพ่อไว้ว่าเนี่ยเราเปิดปีแรกนะถ้าปีแรกเราได้ยอดเท่านี้เท่านี้เท่านี้ซึ่งก็เป็นยอดที่แบบเยอะมากๆเราก็ไม่คิดว่ามันจะได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ผ่านมา1ปีจบปีเนี่ยก็เพิ่งไปแก้บนกับหลวงพ่อมาประมาณ 3,000 ฟองนะคะเพราะว่าปรากฏว่ายอดขายปีที่แล้วมันเยอะกว่าที่เราคิดมากเป็นไปตามที่เราขอหลวงพ่อทั้งที่ตอนที่เราบนน่ะเราไม่คิดว่าแบบมันจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำคุณพ่อเนี่ยอยู่ดีๆแบบป่วยไม่สบายหนักลิ้นชาอะไรเงี้ยลิ้นชาลิ้นจุกแล้วก็พูดพันกันก็เลยทำการไปหาคุณหมอคุณหมอท่านก็วินิจฉัยว่าน่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับแบบเส้นเลือดในสมองณวันนั้นน่ะเครียดมากมีวัดไหนให้บนจะไปหมดเพราะเราไม่รู้ว่าแบบจะต้องผ่าตัดหรือเปล่าจะต้องรักษายังไงแล้วมันจะแย่ลงไหมมันจะมีโอกาสเป็นยังไงไปได้อีกหรือมันจะเปลี่ยนเป็นโรคอื่นที่มันรุนแรงกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือณวันนั้นน่ะคือไม่รู้อะไรเลยนะคะก็เลยไปบนกับหลวงพ่อโสธรอีกเช่นเดียวกันบอกว่าเนี่ยคุณพ่อป่วยถ้ามีเรื่องหนักขอให้เป็นเบาขอให้คุณพ่อหายขอให้แบบมันไม่มีอะไรรุนแรงแล้วสรุปก็ผ่านมาประมาณ2อาทิตย์คุณหมอก็บอกว่าผลตรวจนู่นนั่นนี่มันแบบเหลือเชื่อมากเลยนะมันไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดนะคุณพ่อโอเคปลอดภัยแต่ก็ยังคงต้องดูอาการต่อไปถ้าเกิดว่ามีอะไรมาสะกิดหรือมีอะไรมากระตุ้นก็อาจจะเป็นเหตุทำให้เกิดอาการเดิมๆแทรกซ้อนขึ้นมาได้อีกอะไรเงี้ยเราก็โอเคสบายใจหลังจากนั้นอะเรามานั่งคิดแล้วเราก็ไปเปิดใบเสี่ยงเซียมซีที่เราเคยเสี่ยงเซียมซีที่หลวงพ่อโสธรเอาไว้เมื่อแบบก่อนที่คุณพ่อจะป่วยด้วยซ้ำเปิดออกมาทุกคนคือตกใจมากเชื่อป่ะในใบเสี่ยงเซียมซีอ่ะเขาเขียนว่าจะมีคนในครอบครัวไม่สบายหนักแต่จากหนักจะเป็นเบาจะไม่เป็นอะไรมากจะหายเราไม่ได้เก็บใบเสี่ยงเซียมซีนะคะเพราะว่าพอเสี่ยงออกมาไม่ดีเราก็คืนไปแต่เราอ่ะจดเอาไว้ว่าแบบมันมีอะไรในใบนั้นบ้างผ่านมาแค่2เดือนคุณพ่อก็มีเรื่องนี้ก็ช็อกไปใหญ่เลยว่าแบบเฮ้ยเสี่ยงเซียมซีที่วัดหลวงพ่อทำไมแม่นขนาดนี้วะก่อนหน้านั้นก็เคยมีเหตุการณ์ที่เราเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ในใบเขียนว่าจะมีคนอุปถัมภ์นะผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support เราในเรื่องของธุรกิจต่างๆมีแต่คนรักนู่นนี่นี่นั่นซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มีพี่ๆมากมายนะคะวนเวียนมาในชีวิตแล้วก็มาช่วยแบบช่วยลง IG ช่วย support แนะนำต่อปากต่อปากอะไรเงี้ยเลยทำให้ธุรกิจของเราอะดำเนินต่อไปได้จนถึงทุกวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆแล้วหลังจากนั้นก็มีครั้งหนึ่งก่อนวันแต่งงานเนี่ยก็เคย ไปเสี่ยงเซียมซีที่วัดหลวงพ่อโสธรคุณพ่ออ่ะมีช่วงหนึ่งที่แบบเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมากช่วงประมาณเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคมโดยที่หาสาเหตุไม่ได้ว่าปวดหัวเนี่ยมันเกิดจากอาการอะไรกันแน่ตื่นมาหัวหมุนต้องเข้าโรงพยาบาลหรือขับรถอยู่ดีๆต้องทิ้งรถเพราะว่าปวดหัวก็ต้องเรียกคนขับรถไปเอารถกลับมาคืนอะไรอย่างเงี้ยจากวันนั้นนะที่เราไปเสี่ยงเซียมซีมาในใบเสี่ยงเซียมซีอ่ะขึ้นเลยนะว่าแบบคนที่ป่วยอ่ะจะหายจะไม่กลับมาเป็นอีกแล้วก็คือในใบขึ้นว่าเราจะได้แต่งงานจะมีบุตรคนแรกจะเป็นผู้ชายโอเคเรารู้อยู่แล้วเราจะแต่งงานส่วนเรื่องบุตรเนี่ยคือยังไม่ท้องยังไม่รู้ว่าแบบคนแรกจะเป็นเพศไหนแต่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็ happy หมดแต่ในเรื่องของคุณพ่อที่แบบอยู่ดีๆพ่อก็หายป่วยหายมาเป็นเวลานานมากตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนานๆนะคะก็คือหายป่วยไปเลยเว้ยหลังจากนั้นก็เลยไม่กล้าเสี่ยงเซียมซีที่วัดหลวงพ่อโสธรอีกเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีโอเคเราก็ดีใจแหละแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วมันกระทบกับแบบสุขภาพของคนในครอบครัวมันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงๆเว้ยกลายเป็นว่ากลัวไปเลยแต่ว่าศรัทธาท่านมากๆหลังจากที่เราเข้าไปอยู่ในวงเวียนหลวงพ่อแล้วอะมันก็มีเหตุการณ์อีกหลากหลายเหตุการณ์มากมายในชีวิตที่แบบคนนั้นคนนี้เล่าให้ฟังคนนั้นคนนี้เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยพี่เลี้ยงคนพม่าเขามีลูกชายแล้วเขาแบบอยากมีลูกสาวมากแต่ว่ามีไม่ได้หลายปีก็เลยพยายามไปบนขอหลวงพ่อไว้ครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะมีเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วสุดท้ายเขาก็ได้มีลูกสาวสมใจพอเขามีลูกสาวเสร็จปั๊บโควิดเขาเลยไม่ได้เดินทางไปแก้บนที่หลวงพ่อปรากฏว่าลูกสาวเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลติดกันเป็นปีตลอดทั้งปีโดยที่ไม่มีใครหาสาเหตุอะไรได้เลยมีคนทักเขาขึ้นมาว่าลืมไปแก้บนหลวงพ่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ เขาลืมเขาก็เลยรีบไปแก้บนหลวงพ่อพอเขาไปแก้บนหลวงพ่อเสร็จปั๊บกลับมาคือลูกเขาไม่ป่วยอีกเลยนะคือสบายดีทุกวันนี้ก็คือกินเยอะมีความสุขแล้วก็ไม่เคยป่วยอีกเลยอันนี้คือเรื่องของแบบแม่บ้านที่เขาเล่าให้ฟังหรือว่าจะเป็นเรื่องของน้องสาวเนี่ยช่วงโควิดอะไรเงี้ยโมโมโนะก็อาจจะขายไม่ดียอดตกลูกค้าก็อาจจะไม่ได้เต็มทุกวันน้องสาวเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้นะคือไม่สายมูไม่เหมือนเนี่ยว่าด้วยความที่เราไปบ่อยแล้วก็บางทีก็เอาเขาไปด้วยบางทีเขาก็ไปไหว้เฉยๆเขาก็ไม่ได้บนหรอกแต่มีอยู่ครั้งนึงเขาแบบยอดโมโมโนะมันตกมากเลยนะแล้วก็ลูกค้าหายอะไรเงี้ยก็เลยไปบนดูว่าแบบหลวงพ่อถ้าเกิดว่าภายในปีที่แล้วก็คือปี 2021 ถ้าในปีนี้ทั้งปีมีลูกค้าจองเต็ม3รอบทุกวันน่ะจะเอาไข่มาบนปรากฏว่าจบปีเอาไข่ไปบนแทบไม่ทันนะทุกคนเพราะว่าคิวเต็มโมโมโนะคือคิวแน่นตลอดสมมติว่าวันนี้อาทิตย์หน้ายังคิวไม่เต็มใช่ปะพอใกล้ๆจะถึงอาทิตย์หน้าคิวเต็มแล้วอะแล้วเป็นอย่างเงี้ยต่อเนื่องมาเป็นปีอะทุกคนซึ่งเราเป็นร้านอาหารเปิดใหม่เราก็รู้สึกว่าขอบคุณลูกค้าจริงๆแล้วก็ขอบคุณโชคชะตาจริงๆที่ทำให้แบบเราขายดีแล้วก็คิวแน่นตลอดทั้งปีขนาดนี้นะคะขอบคุณแบบศรัทธาหลวงพ่อมากๆมากๆเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าของเนียบและครอบครัวที่เราแบบเคยแบบสัมผัสแล้วก็พบจริงมาเกี่ยวกับหลวงพ่อโสธรนะสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปไหว้หลวงพ่อ เนียบเองก็เพิ่งไปมาตอนต้นปีเลยพร้อมกับนำไข่ไปถวาย คือเราเอาไข่ไปถวายโดยที่เราไม่ได้แก้บนหรืออะไรนะ แต่เรารู้สึกว่าหลวงพ่อเมตตาเราในหลายๆครั้งอะไรเงี้ย ก็เลยเอาไข่ไปถวาย แล้วก็บอกหลวงพ่อว่าแบบวันนี้เอาไข่มาถวายนะ ไม่ได้มาแก้บน แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อไปทำบุญ ก็จะชอบแบบหย่อนซองให้หลวงพ่อ หรือว่าทำบุญทำทานกับคนที่ช่วยดูแลหลวงพ่อตลอดอะไรเงี้ยถวายไข่ไป 1,000 ฟองนะคะ เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้หลวงพ่อ แล้วแบบไหว้หลวงพ่ออะไรอย่างนี้แหละ ทุกคนอาจจะงงว่าเอาไข่ไปถวายแบบ 3,000 ฟอง 1,000 ฟอง 500 ฟอง เอาไข่ไปที่ไหน คือเนี่ยมองว่าการที่เรานำไข่ไปถวายหลวงพ่อเสร็จแล้วว่าไข่เหล่านั้นนะเราสามารถนำมาแบบบริจาคหรือว่าทำทานให้คนอื่นๆที่เขาแบบลำบากต่อได้ อย่างครั้งที่เนี่ยเคยเอาไข่ไปถวายมากที่สุดคือ 3,000 ฟองอ่ะเนี่ยก็นำไข่ 3,000 ฟองนั้นอ่ะไปแจกให้กับชุมชนที่เขาแบบลำบากช่วงโควิดอ่ะได้อีกหลายครัวเรือนเลย ก็รู้สึกว่ามันเป็นทั้งความสุขทางความเชื่อของเราที่เรามีที่พักพิงเป็นหลวงพ่อโสธรรวมถึงความสุขที่เราได้ทำทานต่อให้กับคนที่เขาลำบาก รู้สึกว่ามันเป็นการทำบุญสองทาง แล้วล่าสุดเพิ่งไปค้นพบมาอีกที่หนึ่งเวลาเราไปไหว้หลวงพ่อโสธรเสร็จแล้วอาจจะไปไหว้ที่โบสถ์วิหารที่เราถวายไข่แล้วก็ไปไหว้ในตัวของวิหารหลวงพ่อโสธรใช่ไหมพอออกมาจากโซนนั้นน่ะเลี้ยวมาทางขวาเดินตรงมาเรื่อยๆมันจะมีโรงเจ คือก่อนหน้านี้พี่วุ้นเส้นเคยพาไปไหว้ที่โรงเจนี้เมื่อประมาณก่อนแต่งงานใช่ปะแล้วก็ติดใจเลยรอบนี้ก็เลยไปไหว้ที่โรงเจอีกเช่นเดียวกัน คือในโรงเจอ่ะเขาจะให้เราเหมือนซื้อธูปซื้อเทียนประมาณ 20 บาทธูปก็จะมีประมาณ 50 ดอกนะคะ ก็ขึ้นไปที่ชั้นบนก่อน ขึ้นไปที่ชั้นบนแล้วเขาก็จะมีตามเป็นแบบเป็น section อ่ะเนี่ยไม่รู้ว่าใครเคยไปไหว้ที่วัดจีนหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่เนี่ยไปไหว้ที่วัดจีนแบบจัดเต็มขนาดนี้กับพี่วุ้นเส้นก็คือเขาว่าจะมี station แต่ละ station ใช่ป่ะว่ากระถางนี้ปักกี่ดอกกระถางนี้ปักกี่ดอกอะไรเงี้ยพอไปถึงนะเขาจะให้เราไหว้เทพเจ้าฟ้าดินก่อนก็คือจุดธูปแล้วก็ไปปักกระถางที่1กระถางที่2กระถางที่3กระถางละ1ดอก1ดอก1ดอกอะไรแบบเนี้ยเสร็จก็ค่อยมาไหว้แบบเทพมีเทพแบบหลายท่านมากคือเนี่ยเรียกไม่ถูกนะเขาก็จะบอกว่ากระถางนี้กี่ดอกต้องไหว้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเสริมมงคลโชคลาภความรักความมั่งมีบารมีอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปไหว้แล้วก็ขอพรได้แล้วก็ปักธูปตามกระถางนั้นๆนะคะ ส่วนโซนด้านล่างก็คือไหว้ด้านล่างได้แล้วเขาก็จะมีบทสวดเป็นภาษาไทยแต่ว่าเป็นแบบบทสวดจีนอะไรเงี้ยคือเนี่ยก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็บางทีก็อ่านไม่ค่อยออกแต่ก็พยายามจะตั้งจิตอธิษฐานลองไปอ่านลองไปไหว้กันดูได้คือเนี่ยชอบมากด้วยความที่บรรยากาศวัดจีนตรงนั้นน่ะอยู่ติดริมแม่น้ำแล้วก็คนน้อยมากวัดสงบมากคือเงียบเงียบเงียบมากๆคือเห็นหน้าแบบเนี้ยเชื่อป่าวว่าชอบไปไหว้วัดมากๆวัดไทยก็ชอบวัดจีนก็ไปคือไปได้ทุกศาสตร์แล้วก็ชอบที่นี่เป็นพิเศษแล้วเวลาไปนั่งอ่ะมันเย็นลมเย็นแบบลมโกรกเย็นสบายมากคือสามารถนั่งแล้วสวดมนต์ด้วยความแบบใจเย็นตั้งสติอะไรอย่างเงี้ยเรารอบนี้พิเศษหน่อยเนื่องจากรอบที่แล้วอะเราไปไหว้เทพองค์นี้มาแล้วก็มีพี่ที่เขาเป็นคนดูแลวัดจีนอะเขาเดินมาบอกเทพองค์เนี้ยใจดีมากเลยนะแบบเอาของมาถวายท่านชอบของสวยๆงามๆแล้วอยากขออะไรก็ขอได้อะไร รอบนี้เนี่ยก็เลยพกน้ำเลเล่ไปด้วย แล้วก็แอบเอาไปวางถวายท่าน แล้วก็แบบขอพรท่านเกี่ยวกับแบบบริษัทของเรา บอกท่านว่าเนี่ยเลเล่ก็แบบเป็นน้ำมังคุดก็เป็นของสวยงามเนาะกินไปก็ดูแลสุขภาพอร่อยด้วยอะไรเงี้ยวิตามินนู่นนี่อะไรเงี้ยอันนี้ก็หลายคนก็คือถามมาเยอะแหละเรื่องมู ซึ่งก็บอกได้ตรงนี้เลยว่าวัดหลวงพ่อโสธรเป็นที่เดียวที่เนี่ยแบบมูหนักที่สุดแล้วอะไอ้ไข่หรืออะไรก็ตามแต่คือเนี่ยก็เชื่อนะ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสไปถึงนครศรีคือยังไม่มีโอกาสไปถึงขั้นนั้น แต่ว่าเวลาไปวัดไปอะไรแล้วมีไอ้ไข่เราก็ชอบไปไหว้พี่ไข่ตลอดที่บ้านเราก็จะบูชาพี่ไข่บูชาหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือความเชื่อของบ้านเนี่ยแล้วก็ของตัวเนียเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีไปถ้ำนาคาด้วยเพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าถ้ำนาคาคือแบบศักดิ์สิทธิ์มากขออะไรยังไม่ทันถึงบ้านเลยอะได้แล้วว่ายังไม่ทันกลับมาถึงกรุงเทพอะท่านให้แล้วอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ประสบการณ์การขึ้นถ้ำนาคามาฝากกัน ซึ่งมันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ทรหดที่สุดในการไปแบบไหว้พระหรือแบบไปมูเตลูของเนี่ยแล้วก็ประมาณนี้มีเรื่องเล่าประมาณนี้นะคะ เป็นคำถามที่เรียกได้ว่าหลายคนน่ะชอบถามแล้วก็สงสัยเพราะว่าน่าจะเห็นเนี่ยแบบไปถวายไข่ให้หลวงพ่อบ่อยมาก คือไปเกือบทุกเดือนนะเพราะว่าชอบขอหลวงพ่อบางทีอ่ะเนี่ยแค่นึกแล้วก็ขอพรอย่างแบบขอให้งานแต่งงานของเราแบบราบรื่นผ่านไปด้วยดี ไม่มีคนติดโควิด ไม่มีปัญหาอะไรมาแบบขัดข้องแต่ไม่ได้บนท่านอ่ะมันก็เหลือเชื่อนะที่งานแต่งงานเนี่ยมีคนแบบหลายร้อยคนในช่วงโควิด แต่ว่าไม่มีใครติดโควิดเลย แล้วก็งานดำเนินไปด้วยความแบบเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็แนะนำว่าสำหรับใครที่กำลังจะแต่งงาน มีลูกมีธุรกิจ หรืออยากได้แฟนอยากได้สามีหรือจะขอเรื่องเรียนเรื่องความรักเรื่องสุขภาพ เรื่องอะไรก็ตามแต่ไปด้วยจิตใจที่แบบแน่วแน่ศรัทธา เชื่อมั่นมั่นคง และเคารพท่านจริงๆอ่ะไปด้วยความเชื่อแบบเต็มเหนียว 100%อ่ะเนบเชื่อนะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริงมันเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้ แต่มันเป็นสิ่งที่แบบยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะตอบคำถามสำหรับหลาย ๆ คนที่ถามมาเรื่องสายมูได้อย่างเต็มร้อย 100%นะคะ ไว้เราจะมาแชร์คลิปถ้ำนาคากันรวมถึงคลิปรีวิวหมอดูที่ยังคงค้างคากันอยู่ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังกันนะจ๊ะทุกคนแต่เอาเป็นว่าปีใหม่นี้ก็ไปทำบุญกันเยอะๆนะคะทำบุญแล้วอย่าลืมทำทานนะคะ มันคือความสุขทางใจของการได้เป็นผู้ให้นะคะ ทุกคนก็สวัสดีปีใหม่นะคะบ๊ายบาย